วิธีเลี้ยงปลากัดสวยงามให้แข็งแรงและทนทาน หนึ่ง การเลือกประเภทน้ำให้ถูกวิธี การเลือกน้ำให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของสายพันธุ์ปลากัดถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก ที่ผู้เลี้ยงไม่ควรมองข้าม เนื่องจากมันเป็นปลาที่เซนซิทีฟกับอุณหภูมิและชนิดของน้ำมากๆ ไม่ชอบอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนหรือเย็นจนเกินไป อีกทั้งจำเป็นต้องเลือกประเภทน้ำให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่ปลาจะอยู่ โดยน้ำแต่ละชนิดเราสามารถจำแนกได้เป็น น้ำบาดาล น้ำที่เหมาะสมกับปลากัดมากที่สุด เพราะไม่มีส่วนผสมของคลอรีน จึงไม่ทำให้ปลาซึมหรือป่วย อีกทั้งยังใสเทียบเคียงได้กับน้ำประปา แต่ก็ควรเปลี่ยนบ่อยๆ เพราะถ้าหากปล่อยไว้หลายวันออกซิเจนในน้ำจะหมดและทำให้ปลาป่วยได้ น้ำประปาสามารถเลี้ยงปลากัดได้เช่นกัน แต่ก่อนนำมาใส่ตู้หรือโหลปลา ควรนำน้ำประปาไปพักไว้ในกะละมังเสียก่อน สัก สองถึงสาม วัน เพื่อให้คลอรีนระเหยออกไปจากน้ำ ปลาจะได้ไม่ป่วยจากสารพิษของคลอรีน น้ำแร่หรือน้ำกรอง ไม่เหมาะที่จะนำมาเลี้ยงปลากัดสวยงาม เพราะในน้ำกรองและน้ำแร่มีแร่ธาตุบางอย่างไม่เพียงพอสำหรับปลากัด ท่านใดนำปลากัดของท่านไปเลี้ยงไว้ในน้ำกรองหรือน้ำแร่จะทำให้ปลามีสุขภาพไม่แข็งแรง หางขาดแหว่งและตายได้เช่นกัน สอง การเลี้ยงอาหารให้เหมาะสม เรื่องของอาหารเป็นอีกเรื่องสำคัญที่ไม่ควรปล่อยผ่าน เพราะถ้าให้ถูกก็จะยิ่งทำให้ปลากัดผลัดสีสวยงาม แต่ถ้าหากให้ผิดหรือให้จำนวนมากเกินไป ก็จะทำให้ปลาท้องอืด ส่งผลเสียต่อระบบน้ำและปลาอาจจะตายได้ อาหารสำเร็จรูป อาหารที่เห็นตามท้องตลาดทั่วไป มีประโยชน์พอประมาณ ไม่จำเป็นต้องให้บ่อย ให้เพียงวันละหนึ่งครั้ง ปริมาณน้อย ป้องกันอาหารอืด และทำให้ระบบน้ำเน่าเสีย อาหารดิบ อาหารที่ปลากัดโปรดปรานและมีประโยชน์ได้แก่ไข่กุ้งหรือไข่ปลา เป็นต้น ซึ่งถ้าหากให้ในปริมาณพอเหมาะ ปลากัดจะสุขภาพดีแข็งแรง แต่ควรต้องระวังพยาธิและเชื้อโรคที่มากับอาหารเหล่านั้นด้วย นอกเหนือจากนี้ทุกครั้งที่ทำการเปลี่ยนน้ำ ผู้เลี้ยงควรใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อให้ปลากัดปรับสภาพกับน้ำได้ไว และถ้าหากไม่อยากเปลี่ยนน้ำในตู้ปลาบ่อยๆ ก็ควรจะใส่ใบหูกวางแห้งลงไป หนึ่งถึงสอง ใบ น้ำจะเน่าเสียช้าลง และยังทำให้ปลากัดสวยงาม สีชัด สุขภาพแข็งแรง และกระปรี้กระเปร่าอีกด้วย และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช anel ของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ